เลยแหละ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวอาอายครับ ตอนนี้พ่ออยู่กับ
บ่ได้ดอกคลิปนั่นน่ะ
เออ
บ่ได้ดอกคลิปบ่ได้ดอกคลิปน่ะคุยกับผู้สาวบ่ได้ดอกคุยกับผู้สาวกันนะมันมันมันหาเร็ว
ล่าสุดล่าสุด
พี่ผู้สาว
จีบสาวกันนะ
ล่าสุด ล่าสุดลำโพงแกงมาก
จีบสาวก็จีบสาวให้น้องจีบสาวให้เบิ่งแหน่จีบสาวให้เบิ่ง
จีบสาวเร็วจีบสาวนะฮัน
สารอาหารปะครับ
แม่นจีบสาวนะฮันเลยลูก
ตอนนี้อยู่กับพี่สาวนะครับ
ตอนอาหาร
คือแบบว่า
ที่
มักเพิ่นแห้ง
แม่นบ่ล่ะ
มักเพิ่นแห้ง
โอ้ย
อาอายครับ เนี่ย
นี่บ่
อันนี้อันนี้ป้านะลูก
ผู้นี้บ่
ป่านะลูกกระดาษที่ว่าป่า
โอ้ยอย่ามาปาดเว้ย
เฉาแท้
เอาป้าครับ
พี่ได้ไหม
อ๋ออันนี้
เรียกพี่ได้ไหม
เออ
หักหัก
เนี่ยหนูชอบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ขอให้เอื้อยหอมแก้มเราจะจังเลยบ่ครับ
ล่าสุดเป็นยังบัน
เอออ้าว
เอาเลย
เอ้ยพุ่นน่ะ
หอมแก้มเดี๋ยว
โอ้
เออเออ
ดีใจบลาคือข้าง
ดีใจ
ไอ้ไอ้บัดนี้ชมพู่อยากอยากจุบบางจากจุบบาง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาชมพู่
อ้า
ครับผม
โอ้ยกวยพูดไหนหามึงเอ้ย
ป้าดให้ตีมาจันอย่ามาจื้อหนูบ่ได้เด้อ
ชมพู่ไอ้จำไม่ได้อีหลีโอ้ยจำน้องไม่ได้ว่าจะใครหลัก
มาให้มาให้ลูกสาวหอมแก้มลูกสาวว่าจั่งใดเนี่ย
ให้ชมพู่จุบจุบจุบหอมหอมแก้มบางแล้ว
หอมไปชุบหอมไปละนี่ละหอมหอมเลยหอมบอลโอ้สอกข้อเลย
โอ้ ย
บาส
ขออนุญาตน้องอาอายนะคะ ขออนุญาตขออนุญาตลูก
ไอ
ลูกสาวลูกสาวว่าแล้ว
นี่ล่ะ อันนี้มันเป็นการแสดงเราสายเลือดเดียวกัน เราศิลปิน
อ๋อตี แสดงซื้อบลา
ใช่ครับ
ตีคือหอมจีดีหันบัน
บ่ได้คือหยัง บ่ได้คือหยัง
ผมบอกเลย
แม่นบ่ล่ะลูก
สาวหลอดกินมือไหนครับ
ยี่สิบเก้ามิถุนาค่ะ
มักหลายบ่สุสีผู้ละมักแห้งบ่
เอาครับ เครื่องบินว่องหยิบเก่า ผมบ่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว
ฮะ เอา
ไปอยู่ไสละไปต่างประเทศบ่
สิไปไสบัน สิไปไสบันสิไปไสไอ้
เอ้าไปเกาหลีเด้
อ๋อเกาหลีไปเกาหลี
โอ้ยเป็นบ้าวเกาหลี
ไปทำหนาทำตา
บอดลูกไปเกาหลี บอดลูกไปเกาหลี
ผมบอกเลยว่าผมชมพู่ไอ้ฮักเอื่อยเล่าอีหลีเด้
ทางอีหลีเด้อพี่สาวหนูได้อนี่
บอแมนฮักนี่คือเป็นแฟนคลับใหญ่เล่าอีหลี
อุ้ยหนู แมนค่ะเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ผมไม่เคยบอกเสมาก่อนเลย
ที่
ผมติดตามใหญ่มือนั่นใหญ่มาเล่นอยู่บ้านผม ตอนนั้นผมอยุบปหก
ว้าโอ้ปากคือเถ่ากันครับเจ้า
ป๊า
เอื้อเราเขียนใส่ร่างมาตอนนั้นเอื้อเราเป็นแดนเซอร์พร้อมเราเขียนใส่ร่างร่างเราเขียนมาจอมขวัญได้ปะ
ว่าคือเถ่ากันเจ้า
มาเบิ่งหอนนั่งสุด
ใหญ่เขียนใส่ร่าง
อีเมียสูจื้อได้บ่ล่ะเบิ่งหอนล่างสุด
ร่างชุดแดนเซอร์ใหญ่
เบิ่งหอนล่างสุดเป็นบ่
แม่นครับ
ปา
ดคือสิมักตะโดนเนาะ
บ่แม่นยาย
คือสิมักตะโดนเนาะ
แล้วมานี่
บ่แม่นยายสูหกสิบปีแล้วบ่
แล้วมานี่
สู้
เอี้ยตอนนั้นเพลงก่อนร้องแน่นๆ
ไอ้ไอ้ไอ้บักฮาโอมันเชิงหัน
เดี๋ยว เออก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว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 
ตอนนั้นเอื้อยเล่าอ่ะ เอื้อยเอื้อยเล่าแบบว่า ดังกอดน้องแน่นๆ
โอเค
ไปเรียนอยู่บ้านนกนะครับ คือตอนนั้นเป็นเด็กหน่อยเนาะเขาอยู่ปหกปห้าขึ้นไป เอื้อยยางขึ้นมาปุ๊บไม่ยิกแก้มมาเสียละเขินมาสั่นติดติดใจตะพุ่นแล้วต้องหอดป่านี่ครับ
ปาดนี่
หากเอื้อยตั้งแต่พุ่นเลยครับ
ปาด
ถามแม่ผมบ่ฮู้ว่าเพลงไหนเป็นเพลงเราเอื้อยเราเนี่ย
โคตรเนาะ เออ
เพลงแรกที่ร้อง
ฮะ
เพลงแรก นี่กระทามยาก
ก่อนเราแน่น
กอดน้องแน่นๆ
นี่กระทามยาก
ๆแม่น
แล้วลองแล้วลองลองลอง
โอ้ย
ถ้ากูรู้พี่ต้องรู้
ลองลองให้ลองให้น้องแน่ลองให้น้องแน่กอดน้องแน่นๆน่ะ
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันมี
เอ้ยมาขักเถอะเนาะ
ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ
โอ้ยสมกันเลยบ้าน
ช่วยการุณเป็นภาพบังลม
ปาด
คอยบอกเลยว่าเมิดสาวน้อยเพชรบ้านเพลงผมมาคู่เดียวครับ
ว้า
ชอบคนเดียว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่วันที่สิบหกครับใหญ่แล้วประว่างเนาะครับใหญ่แล้วไปให้รายการ
เอากอดเอก เออ
วันที่สิบแปดประกวด
เสียงวิหก
ประกวด
นางฟ้าเสียงวิหก
นางฟ้าเสียงที่หกผมเชิญไปแล้ว
โอเค ต้องมาช่วยเด้อมาช่วยเวทีเด้อ
ครับเชิญไปแล้วนะครับ
โอเคครับ ต้องมานะ ต้องมานะสุนะ
เจอกันที่บ้านบ้านเสียงที่หกนะครับ
บ่อ้าย
อาใหญ่แม่มึงดิ
อีลินบ่มันเกิดอีลินบ่
ลูกสาวเมโนทั้งลูกของลูกสาว
อายอายอีหมดอีฮะ
โอเคครับ โอเคครับ
โอ้ยหักหักหักครับ
ครับส่งมานำด้วยครับ
เอา
ไปไปบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
อันนี้น้องชมพู่
ไปพอสุภาพไปน้ำเหลยเด้อลูกบักละมันนี้เขามีงานอยู่เหลยลูก
ใจกับว่าได้เลยแหมแต่งตัว
ไปอีทเรื่องนี้ไปอีท
ปลอดภัยเด้อ
ลูกชายครับสองร้อยกิโลได้อลูกเด้อ
เดินทางปลอดภัย
แม็กเอ้ยเอิ้นเอาเอิ้นเอาไอ้ดารา
ทำไมมันแจ้งไว้ ไม่ทำไมมัน
แม็กเอ้ยเอิ้นเอาไอ้ได้
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยทหาร
ไม่
เยี่ยมเยี่ยมเรามีเซตกัน
นี่ปื้ม
เห็นยังไงอ่ะพี่มี่
ปื้มกันได้ไหนปื้มกันได้ไหน
เดี๋ยวสิบหกเจอกันอ่ะนี่
ปื้มกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสิบหกเจอกันแท้
ปื้มกันปื้มกันหลาย
ล่ามนั่งล่ามนั่งขายให้เบิ่งเนี่ย
โอเคครับเจอกันสิบแปดนะครับ
โอ้ อิหยังก่อ เอาใครขโมยโทรศัพท์ฉันไปไหนอ่ะ โอ๊ย แรงมากถือ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ เดี๋ยวเจอกันนะครับนะ
คะ
มา มาไทยก่อน
ถ้าไม่จับไว้นะโทรศัพท์เธอร่วงแล้ว
จริงเหรอ
คนเมาชนนี่เกือบร่วงข้าจะยางหนีไหล
และ thank you thank you
โซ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 
กอดน้อง กอดน้องให้นานๆอ้อมแขนของอายนั้นมีไออุ่น
สิบหกไปไหมอ่ะ
ต้องมา
สิบหกสิบหกเราไม่ว่างไม่ใช่เหรอคะ
ไม่สิบหกเราอ่ะ
เขาว่างตอนเย็นค่ะหนู
สิบหกเราอ่ะ เราไอพวกเธอ พวกเธอบวงสรวงเสร็จแล้วมันว่างตอนเย็น
เหรอ
ตอนเย็นว่างค่ะ
สิบหกเสียงวิหกจ้ะ ฉันจะไปรอที่
เสียงวิหก
อาถ่ายค่ะ
จะรอนะคะนี่ นี่นี่นี่พยานนี่
ทำให้น้องสายใยไปด้วยถ้าน้องสายใยไป
ไม่ สิบหกเราว่างแล้วก็สิบเจ็ดเรามีงานที่หนองหาน
อ้าวสิบหกมาไหม พูดก่อนคลิปนี้
หนึ่งสอง
เอา
หลอกมาให้เจ้าของมาให้อยู่นะแม่
น้องสายใยถึงไม่ได้ไปแต่ไปให้กำลังใจ
หนูอยากไปอยู่แต่ว่าหนูจะหนูยังไม่ได้นอนเลยนะ ทั้งวันเลย
สิบหกหนู
สิว่าอยากนอนจะบอก
สิบหกป๋าขับรถ
สิบหก สิบหกงานตอนเย็น
โอเคโอเค
เจอกัน
โอเคเดี๋ยวหนูจะทักหาพี่มี่นะ
ไม่สิบหกเราว่างเพราะว่า สิบหกอ่ะ เราบวงสรวง พวกเธอบวงสรวงเสร็จปุ๊บ
บวงสรวง
ใช่
ตอนเย็นสาวน้อยมาอยู่แล้ว
ใช่
เธอเดินทางมาเลย
สิบแปดก็ว่างอีกวันหนึ่ง
สามเท่า ไม่ได้จ้ะไม่มาฉันจิกเธอ
ใช่ สิบหก
ไม่มาฉันจะโพสต์ด่าเธอ
ล่ำไหนฟังเนี่ย
แม่สิแบบประกาศหา
ล่ำไหนฟังเนี่ยเร็ว นั่ง
ห้องไข่
เลย
เออท่องใคร
นางเอ้ย
อ่ะเอาหนึ่งสองสาม
ห้องไข่นางอัง
แม่สิโพสต์ประกาศหา
แขนขังอยู่ในอกเอาละ
นางเอก ไอ
รจนาพลงเพอ
รจนาเดือตน
รัตนามาลองเพอ
เห็นใจ
เฮ็ดชายงา
อุ้ยหนีบแน่นแห้งเงิน ว่าก็หนีบเนี่ย
ม
เรื่องอะไร
เอ้ยเอ้ยลองลองจิกมันลองจิก
เออไปไปไปเฝ้าไปเร็วๆพอกันมึง
เจอกันนะคะ โอเค bye bye ค่ะ
เวลาไลฟ์สดทักเลยนะ.